สวัสดีครับ ผมชาญยุทธ Channel ครับผม มื้อนี้มากินครับผม ไส้กรอกครับผม เป็นไส้กรอกอีสานครับ มีเปรี้ยวกับบ่เปรี้ยวครับผม แล้วก็มีวุ้นเส้น เป็นวุ้นเส้นนำครับ ผักก็จะมีครับผม มีสลัดกรอบครับผม แล้วก็มีถั่วงอกครับผม แล้วก็มีนี่ครับ พริกลูกโดดครับผม เผ็ดๆเลยครับผม มาครับ แล้วก็มีขิงครับผม ขิง มีกะหล่ำครับผม มาแซ่บๆนำกันเลยครับผม เทียมครับ เผ็ดครับผม นี่นะครับ กิน ตัวนี้จวดเลยครับ หอมครับผม จวดเลยครับ นี่น่าจะเป็นวุ้นเส้นครับผม ครับผม วุ้นเส้น ครับผม วุ้นเส้น เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเห็ดห่อครับผม มีนี่นะครับ น้ำจิ้มไก่ครับ ห่อนะครับ แซ่บอีกแบบหนึ่งครับผม ขออนุญาตครับ ครับ หอมครับผม แซ่บหลายครับผม เดี๋ยวพริกแดงๆ ครับ เผ็ด ขิงครับ เผ็ดร้อนเลยครับ รสจัดนะ ลำซอย สุดยอดครับผม แซ่บ ครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ